วันสงกรานต์สำหรับผมน่ะเหรอ ก็ต้องไปเล่นกับเพื่อน ๆ ของผมสิ ถึงจะสนุก แต่
พ่อดูนี่สิ
อืม
เกมฟาร์มพ่อเล่นเป็นไหม
อืมไม่เป็น
ทุกคนวันนี้เตรียมตัวนะ พรุ่งนี้พ่อกับแม่จะพาไปบ้านย่ากัน
บ้านย่าเหรอ เย้ จะได้ไปบ้านย่าแล้ว
ผมไม่ไปนะ ผมนัดเพื่อนไว้แล้ว
ไม่ได้ แกต้องไปกับพ่อ เพราะแกไปกับเพื่อนหลายรอบแล้ว เห็นไหมไปกับเพื่อนทีไรก็โดนตีโดนต่อยมา หาเรื่องมาให้แต่พ่อกับแม่แกเนี่ย
ใช่
ลำบาก ปีนี้แกต้องไปบ้านย่ากับพ่อ
ครับ
เฮ้อ เซ็ง จะไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้ไป
อ่า ลูกถึงบ้านย่าแล้ว ลงไปไหว้ย่ากัน
ครับ
ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีลูกเอ้ย
คุณย่าคิดถึงจังเลย
โอ้ยคิดถึงเหมือนกัน
ยายคิดถึงได้เลยแต่ไม่เอาดีกว่า
กินข้าวกินปลากันไหมยังลูกเอ้ยแม่ทำกับข้าวให้กิน
อ่า
เดี๋ยวไปกินข้าวกับแม่นะ
ครับผม
คุณย่าคะ คุณพ่อกับคุณแม่ไปไหนคะ
โอ้เห็นว่าจะไปหาข้างบ้านเห็นว่าจะไปทักทายข้างบ้านนะลูก เออ วันนี้ย่าว่าจะพาไปงานสงกรานต์ที่เขาจัดขึ้นที่วัดกันนะลูกเอ้ย
ค่ะ
รู้รู้จักประวัติประเพณีวันสงกรานต์ไหมล่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไอ้นาย
ครับยาย
รู้จักประวัติประเพณีวันสงกรานต์กับเขาไหมล่ะลูก
ยุ่งนากำลังจับโปเกมอนอยู่
เอาด่ายายเฉย ยายจะเล่าประวัติประเพณีวันสงกรานต์ให้ฟังนะลูก
ค่ะ พี่พี่ฟังคุณย่าจะเล่าประวัติสงกรานต์ให้ฟัง
ครับ
ประเพณีวันสงกรานต์นี่มีมาตั้งแต่สมัยนู้น สมัยไหนย่าก็จำไม่ได้คือกันแหละ แต่ว่าวันสงกรานต์นี่จะมีอยู่สามวันด้วยกัน วันที่สิบสามหนูรู้ไหมลูกว่าชื่อวันอะไร
อ๋อ วันมหาสงกรานต์ใช่ไหมคะคุณย่า
โอ้ยเก่ง ลูกเอ้ยเก่งคัก ไอ้นายนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเข้าเลย วันที่สิบวันที่สิบสี่นี่ เป็นเขาเรียกว่าวันเนา วันที่สิบสามเนี่ย เขาถือว่าวันเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติอีกด้วย วันที่สิบสี่เรียกว่าวันเนา ถือเป็นวันครอบครัว วันที่สิบห้าเรียกว่าวันเถลิงศก วันเถลิงศกหมายถึง วันขึ้นศก ซึ่งเป็นวันที่มีการเปลี่ยนจุลศักราชใหม่นั่นเอง ไอ้นายฟังเข้าไหมล่ะ
อ๋อค่ะ
ฟังอยู่ครับ
เดี๋ยวย่าจะพาไป อีกสักหน่อย อีกสักหน่อยย่าจะพาไปลูกเอ้ย วันนี้พระญาติจะพามาไหว้พระขอพร แล้วก็สรงน้ำหลวงพ่อกันลูกเอ้ย
จ้าย่า
ใช่ไหมคะย่า อยู่ตรงไหนคะ
นี่เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เออร้อนก็ร้อนอ่ะมาทำไม
แกก็โตแล้วนะก็รู้จักอดทนบ้างสิ
ครับพ่อครับ
คุณย่าร้อนไหมคะ
ร้อนมากเลยลูก โอ้ย
ไปขอสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
คุณย่าคะทำไมสงกรานต์ที่นี่น่าสนุกจังเลยคะ
มันเป็นสงกรานต์แบบโบราณของไทยลูก
อ๋อค่ะ แล้วหนูไปเล่นได้ไหม
ได้สิ นี่เพื่อนเขาเต็มเลย เดี๋ยวย่าจะพาไปไหว้พระขอพรก่อน แล้วก็ไปสรงน้ำพระ ไปไอ้นายกับอีนาง พาลูกไปสรงน้ำขอพร หลวงพ่อวันขึ้นปีใหม่ไป เดี๋ยวแม่จะสรงก่อน
ครับแม่
โอ้โอ้โอ้
ไปลูกไปยุงย่าเลยดี
มาเดี๋ยวเซฟให้ ย่านั่งก่อน
โอ้โอ้ย
ลูกไปสรงน้ำขอพรย่าก่อน
โอ้ยาปากยาปากอยู่
เจ็บมามามา
คัน
พอหาย
มามาไอ้นายมา ไอ้นายทำไมไปแกล้งย่าแกล้งยายอย่างนั้นนะลูกเอ้ย เป็นเด็กดีของยายอย่าเบื่อเบื่ออย่าง ไอ้นาย
ลูกทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
ไปแกล้งคุณตาเขาทำไมล่ะลูก
ไปลูกไปอยู่ย่าดีๆ พูดอะไรนะ
เอาเฮ้ยเต้ เอาเฮ้ยเจ๊สวัสดีครับ
โอ้ยหวัดดีลูก
เต้เป็นไงบ้างวะ เอานายมาไงเนี่ยไม่เจอกันตั้งนาน ก็มา วันนี้แหละเอาจ้า เต้ไปเล่นน้ำกันเถอะปะ
ไปเถอะลูกชวนน้องไปด้วยนะ
ครับแม่ น้องเราไปเล่นน้ำกันเถอะ
คุณย่าเดี๋ยวหนูไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
เออได้ได้ลูกเดี๋ยวยาก็จะกลับบ้านแล้วไปเล่นเถอะลูก
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสง
วันนี้ผมได้รู้จักกับประเพณีสงกรานต์ที่หลายๆคนบอกว่าเชย รวมถึงตัวผมด้วย แต่ผมได้รู้ว่าประเพณีไทยเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีงาม มันสนุกสนาน ได้ทำบุญ และยังได้กราบไหว้ผู้ใหญ่ ดีกว่าสงกรานต์ที่ผมเคยเล่นมา ผมมีความสุขจริงๆ
สงกรานต์เทศกาลปีใหม่ สาดน้ำชื่นใจช่ำเย็นอุรา รดน้ำดำหัวนา รดน้ำดำหัวหน้า ม่วนซื่นเฮฮาตามประสาคนไทย ลดละความไม่ประมาทลดอารมณ์เกรี้ยวกราดแล้วมารักกัน โอ้ฮะโอ้ฮะ
คุณย่าคะ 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 ประเพณีสงกรานต์ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะ
อันนี้มันเป็นประเพณีสงกรานต์แบบไทยดั้งเดิมลูก
ทำไมทำไมน่าสนุกจังเลยคะ
ก็ไปเล่นได้ลูก ขอพรวันขึ้นปีใหม่ไทยลูก
ครับเดี๋ยวครับแม่
เดี๋ยวอย่า
เอาไว้ นี่เดี๋ยวกลับพันแบมือเอาไหม ไป
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
เอาว่าไง
เอ้าเฮ้ย
Action
เอาเฮ้ยเต้ มึงเหรอต้องรอ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็บอกว่า ชายคนนี้เขาก็เลยไปนอนใต้ต้นไม้แล้วได้ยินเสียงนกเขาคุยกันว่าราศีที่จับนาค
เออ วันนี้ย่าว่าจะพาไปทำ
เอาใหม่คัด
ไปทำบุญพะนะ
แล่นใส่กันแล่นหนี
เตยเล่นหนี
พอพอพอ
ว่ามันมันมาแลนนะมันเหนือ
แล่นใส่ก้อนแบบนี้แล่นใส่ก้อนนี่ตี
ยกแลนใส่เอง
เต้ยแล่นใส่เออ
แลนใส่ไอ้เหี้ยนี่มึงใส่กู ฟองทีแรกก็ไม่คิดจะตากูไปแรงเอาเด้อ
เออ เออเพชรเพชรกับก้ากันนั่นกันแน่กับแบบเออ
มีซ้อมไม่ได้เลย
เออซ้อม ไปไปไป
ไปไป
ไปไป
เต้ยเต้ยลงมาเต้ยลงมาเต้ยลงมาลงมาปะแป้ง เต้ยลงมา เต้ยเต้ยลงมาระวังรถไม่ได้กับป้าแป้งก้า เพชรเห็นเพชรเห็นเพชรเห็น เฮ้ยใส่แล้วใส่แล้วนั่นแล่นนี้อันนี้กัน เออจังซี่ล่ะจังซี่ล่ะ